ตอนนี้
ก็โอเคแล้วครับ
เออสบายใจขึ้นบ่
ครับ สบายใจแล้วครับ
เออ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามก้องนะครับผม ให้กำลังใจก้องตลอด ถึงว่าสิบ่ทันได้รู้เรื่องจริงหรือว่าเรื่องบ่จริงนะครับผม ก็ให้กำลังใจก้องก่อนนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมในด้อมนะครับผม
เออ เป็นเรื่องที่
ก็ มันก็ขอบพระคุณ ขอ ขอโทษนะครับผม ก็ ก็ขอโทษแฟนคลับที่อดีตบ่ค่อยดีนะครับ
อืม
อดีตบ่ค่อยดี ก็อดีตบ่ค่อยดีครับผม ก็แต่ก่อนก็ขอโทษ เอฟ ซี นะครับผมที่ตั้งความหวังไว้ว่า เออ สิบ่มีหยังประมาณนี้ครับผม แต่ว่าถ้าคนเข้าใจแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผม ก็ยังติดตามต่อก็ยังแบบให้กำลังใจก้อง ก็ขอบพระคุณนะครับ ครับ
อ้าวนั่นแหละพี่น้องเป็นแบบนี้แหละครับผมเรื่องเล่าของ อะไร มาเดี๋ยวมาให้น้องเขา
ชอบซีนนี้เลยอ่ะ
ไทยเรากันจะมาหาให้โอ้ย
บอลน่ะหลับ
สู่ มันมันมีอดีตทุกคนพูดถึงว่าแต่อดีตเรามันไม่ได้ทำร้ายใครถูกไหม แต่ถ้าอดีตเรามันเคยทำร้ายใครมันก็อาจจะเป็นเรื่องแต่อดีตเราไม่ได้ทำร้ายใครต้องจำไว้ คนเราอ่ะ อดีตมีทุกคนแต่อดีตมันเป็นอดีตแบบไหนเส้นทางชีวิตมันเป็นยังไงมันมันต้องคิด เขาก็ไม่ได้ไปฆ่าใครนี่เขาก็ไม่ได้ไป โกหกใครนี่ก็ไม่อะไรเขาก็โอเคเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาคืออาจจะสนุก สนุกวัยรุ่นรู้เขาไม่ถึงการแล้วก็ วันนี้เขาอยู่คนเดียวเขาตั้งตาทำตั้งหน้าทำตาแล้วมีเงินมีโอกาส เอฟ ซี เอฟ ซี เข้ามาให้โอกาสเขา บอสคนนี้เห็นโอกาสให้โอกาสแล้วก็เห็นความสามารถเขาก็ทำงาน บอสก็จะคอยบอกเสมอว่า เนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกขนาดบอสยังแบบนี้คือพวกเรามันก็ ไอ้พวกแบบว่า ดวงเดียวกันมาอยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันก็คนละแนวทาง แต่ที่สำคัญแล้วเราต้องซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ทำให้ใครเสียใจจบ จบ อีหลีพี่น้องจบอีหลี เข้าใจแหละเข้าใจว่า ลำบากใจอยู่ใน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 ประวัติแล้วเพลงใหม่ต้องมาละเพลงอะไรดี ประวัติผู้ชายคนนี้ใครฟังไลฟ์สดอยู่นี่แต่งเพลงมาให้เลยอัดพรุ่งนี้ไปเลยดีไหม อืม ดีเจบอที่มือนี่คนเป็นหมื่นเป็นแสนไม่กำลังใจ
ครับดีใจ
กำลังใจเยอะมาก
เออกำลังใจเยอะมาก
บ่คิดว่าสิมีกำลังใจหลายปานนี้ครับผม บ่คิดว่าพี่น้องสิเอ็นดูก้องหลายปานนี้ครับ
เพราะมันไม่ใช่ความผิดไงมันไม่ใช่เรื่องผิดใดๆคือกล้องไม่เคยโกหกแล้วกล้องก็แบบแสดงความรับผิดชอบอ่ะ
มีอะไรเขาก็พูดกับบอส
ใช่
เขาไม่ได้ตัวบอสไงเขามาบอก
มันมัน มันโอเคตรงแบบแมนแมนเลยอ่ะน้องรับผิดชอบแล้วน้องคิดจะรับผิดชอบเวลาตัวเองตั้งตั้งตัวตั้งหลักได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยได้ใจคนได้ใจ เอฟ ซี แล้วก็ได้ใจทุกคนในโตเกียวเลยอันเนี้ย
นั่นแหละพี่น้องกายกำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเด้อ เขาเป็นคนที่ตลกนะพูดถึงว่าเขาเป็นคนตลกตลอดเวลาเวลา เวลา on stage หรือเวลา อะไรอ่ะเขาจะไม่ค่อยบูดเบี้ยวมันจะเป็นจะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยบูดเบี้ยวเขาจะมีความสดใสตลอดเวลา คือสิ่งที่เขามีคือความสดใสความตลกอ่ะเธอตลกโดยไม่ต้องเตรียมมามันตลกของมันเองธรรมชาติแต่วันนี้ก็อาจจะตลกไม่ออกในวันที่แบบว่าเออของจริงมาแล้วนะมึงเอ้ยนี่แหละคือชีวิตของจริง แล้ว เอฟ ซี ก็เออ บางคนก็ติดตลกดีใจดีใจแบบอยากอยากอยากปลอบน้องเดี๋ยวเมียนประมาณว่าดีใจที่น้องเป็นชายร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออก็ เอฟ ซี ก็ปลอบใจในเป็นมุกอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันบ่งบอกที่ เอฟ ซี พยายามจะแบบ ปลอบใจน้อง ผิดก็ว่าผิด ถูกก็ว่าถูกแต่ในเมื่อวันนี้มันเป็นแบบนี้เราพูดตามเนื้อผ้า อนาคตดีไม่ดีอนาคต ว่ากันอีกทีหนึ่ง โลกมันหมุนทุกวัน โลกหมุนทุกวินาทีทุกลมหายใจ นะครับ พอกล้องพอพอบิ๊กพอกล้อง
มีมัน
มีมานี่นะ นักร้องฉันก็เลยเป็นพ่อแล้วบอนี่ เออกับผู้บ่าวลูกติดชีวิต บอดีปันใดน่ะเดี๋ยวไปแกเด้อ
ลองอะไรอยู่ครับ
อร่อย
เอาเหรอ ไม่บ่ได้สิแม่นสิได้ส่งหรอที่มืออน
โตเต็มแล้ว
ส่งให้ดนตรีร้อง
มือกับสิได้สคริปต์ใหม่อยู่
เพลงนี้ก็มีนะ ผู้บ่าวลูกติดไม่ไทยไม่ไทย
ได้ครับ
กอดกันไว้แน่ๆพวกเราชาวโตเกียวขอหัวใจรัวๆขอหัวใจคนละหนึ่งดวงตอนนี้หนึ่งหมื่นสี่พันกว่าท่าน
ไหนเนาะ
จากสองหมื่นกว่าท่าน สองหมื่นกว่าท่าน
อ่อนไหวอยู่
ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงให้น้องก้องวายุ และจำไว้ว่าวันนี้วันที่เธอมีปัญหา วันที่เธอเกิดเรื่องราวแบบนี้ใครอยู่เคียงข้างเธอ ให้เธอจำไว้ว่ามี เอฟ ซี มีบอสมีบุคคลที่ตรงนี้ให้จำวันนี้ที่สุด และวันหน้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น ให้ย้อนกลับมาวันนี้ วันที่คนอื่นจะคอยทำร้ายเธอคนอื่นที่เขาไม่ได้มีความหวังดีหรือไม่หรือไม่หวังดีหรืออะไรแล้วแต่แต่วันนี้ เอฟ ซี ทั้งประเทศอยู่เคียงข้างเธอโตเกียวมิวสิกอยู่เคียงข้างเธอให้จำไว้วันหนึ่งอาจ เธอและพี่ๆในทีมงานตรงเนี้ย อาจจะ เหนื่อยปะ
ครับ
ผิดใจกันแต่ให้กลับมาเมืองมือนี้วันที่เธอยำแย่ทุกคน เฮ้ยละสูกล้องมึงไหนนี่เดี๋ยวกูอยากรู้อันนี้คือวันนี้ให้จดจำว่าใครบ้างที่อยู่เคียงข้างเธอในวันที่เธอลำบากและกำลังจะเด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 
ครับ ครับ
อะไรแบบเนี้ยแต่ก็มีคนให้คำปรึกษานั่นนี่นู่นและ เอฟ ซี ทั้งทั้งโตเกียวมิวสิกทุกคนน่ะน้องๆทีมงานน่ะสู้ๆนะนั่นนี่นู่นนะอะไรอย่างเงี้ย คนของเรานี่แหละที่จะให้กำลังใจเราเรากันเองไม่มีคนอื่นหรอก
ครับ
เพราะว่าเราทำงานด้วยกัน นั่นแหละพี่น้อง เอาหลานมาขืนแน่อีพี่
เขาถามชื่อ
ฮะน้องอะไรอ่ะ
บอกได้ไหมเออ
น้องคูณ
น้องคูณผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
โอ
เออ้
ผู้ชายอีกเดเธอ
คือพอมันบ่นอ
สิหำเคี้ยวคือพอมันบอ เออ น้องคูณ
น้องคูณ
พอซื้อหยังเคียว
<laughs>
พอซื้อเคียวลูกซื้อคูณ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่างๆเดี๋ยวก็ มามาให้คุณให้แม่ของลูกเขาอาจจะมานั่นนี่นู่น
ถ้าถ้าแม่เขาสะดวก
สะดวกเอาที่เขาสะดวกด้วยบางทีการเดินทางเด็กเล็ก
เออ หรือหรือบางที่อ่ะตัวแม่เขาเขาอาจจะไม่ได้อยากออกสื่อ
ใช่บางทีเขาไม่อยากสื่อจริงๆบาง
หรือเขาไม่อยากให้ลูกเขาออกสื่อก็ต้องอันนี้เด้
ก็ต้องเอาที่เขาสบายใจด้วยเพราะบางทีเป็นสิทธิของเขา
แมน แมน
ที่เรื่องราวมันเป็นข่าวอย่างนี้แล้วบางทีมันจำเป็นไหมที่เขาต้องมาออก
ใช่
บางทีเขาอยู่ในมุมมุมมุม
เขาอยากอยู่มามาแม่แม่ของเขาหรือเปล่าก็ต้อ่งถามเขานะ
ใช นั่นล่ะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายที่วันนี้อย่าโอเคจบไลฟ์ปุ๊บต้องเตรียม TikTok แน่นอนอยู่แล้ว ก็ก็ตัดให้มันครบเนาะตัดในที่มันเข้าใจแต่พูดก็น่าจะไม่มีอะไรเสียหายหรอกวันนี้
เออ ไม่ต้องบอกว่าถ้ามีดราม่าอะไรเกี่ยวกับโตเกียวต้องรอฟังที่โตเกียวมิวสิกอย่าไปฟังหมองอื่นหลายมันปวดหัว
ใช่ เพราะเรายิ่งกว่าทีวีหลากหลายสีอ่ะเรามีข่าวทุกๆวันอ่ะคือ
ช่องแปดสิบแปดนะนี่
คนเล่นงานเราทุกวันอ่ะใช่ไหมมันเกินหน้าเกินตาบางทีเราก็เข้าใจอยู่แต่ว่า
ดังเหรอ ดังไหม
ไม่น่ามันไส้เออ
อ๋อเหรอ บอเขาดังไปหรือเขาเขาเป็น
แล้วก็แบบ
เขาเป็นดารามาใส่
ฝ่ายตรงข้ามหรือไม่หรือฝ่ายอื่นที่แบบเราเราไม่เคยเป็นฝ่ายตรงข้ามกับใครนะแต่เขาอยากให้เราเป็นฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยฉันในโตเกียวมิวสิกนี่บ่อยากเป็นฝ่ายตรงข้ามน้ำไผ่เฮ็ดงานโดยเฉพาะได้อย่างก็โปรดิวเซอร์นี่ก็ปวดหัวแล้ว
เออ
ฉันบ่อยากเป็นศัตรูกับไผบ่ต้องมาสร้างศัตรูกับฉันวงพวกเธอพวกเธออยากสร้างซีนหยังก็สร้างของเจ้าของเออ มีปัญญาสร้างกระแสก็เฮ็ดไปสมองใครสมองมันจ้าบ่ต้องเอาพวกเขาไปโหน มันบ่งบอกถึงอะไรหลายๆอย่างนึกออกบ่
เขาก็เลยสิได้กระแสน้ำได้แบบนี้
เออฉันไม่ได้อยากดังแบบนี้เลยเธอฉันลำพังสมือนี่ก็ดังพอแห้งแล้วดังในเรื่องที่แบบนั้นนี่ละเออว่าได้ดังเพลงแต่ว่าดังในเรื่องของเล่าแบบต่างๆหน้าเกิดขึ้นแต่ โอเคคุณเอา คุณได้แสงจากเราไปแล้ว คุณไปต่อยอดนะแต่ไม่คุณจะมาพยายามเอาแสงแต่เราตลอดเวลามันเรียกคนไม่มีสมอง พวกฉันนี่ สร้างสรรค์มาจากของเลยนั่นนี่นู่นคอนเทนต์แต่ละมือ
เอ็มวีแน่อันนั้นแน่ดันเพลงแน่แต่ละมือว่าได้มาหาด่ามาด่ามือเลย
เอ อ เจ้าของ บ่มีปัญญาในการสร้างคอนเทนต์องค์กรเจ้าของตอกแตกต่อยต่อ
ถ่าย เอ็ม วี วันเว้นวันงงมากค่ายใดถ่าย
เออ
เอ็มวีวันเว้นวัน
พวกฉันนี่ลงทุนมือหนึ่งไทยมีมือละสองแสนผุน โจกเอ็มวีละเพียงละสองแสนจะดัง
การตะบอดังมาแต่บ่มี
จักดังมาดังพี่เดียวไปเด้อฉันบ่อยู่ฉันไปตั้งจังหวัดพี่เดียวดูแลเด้ออันพี่แซมดูแลเด้ออันเบิ่งช่วยกัน อีหลีพี่น้องบ่ได้มีเวลาไปจับพี่ว่าสูพวกนี้มันเป็นยังไงล่ะวงนี้เป็นยังไงล่ะวงไม่ทำจ้าฉันไม่มีเวลาไปดูวงอื่นหรือวงนั้นวงนี้มีเรื่องไม่ดู ไม่เอาเหนื่อยฉันทำงานนี่ ฉันรับงานรับหยังพากันเดินสายออกงานจัดการพวกอยู่ในวงอย่างควางใครเขาเนี่ยกับพ่อแห้งแล้ว บ่ได้ไปสอดเบิ่งว่าเป็นอะไรละสู
อะไรยี่สิบสามสิบคนเอง
บ่พื้นมันบอไม่ทำเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่า เนาะ ก็ฝากถึงใครที่แบบแต่แบบว่าเออแบบ อยากถ้าอยากแบบมีคอนเทนต์เหมือนโตเกียวก็ลองสร้างสรรค์ดูลองใช้สมองตัวเองที่มีความรู้ดึงออกมาใช้ดูถ้าใช้ไม่ได้ก็ ก็ลองดูหาคนอื่นมาช่วย
ซื้อตัวได้นะซื้อ
ซื้อตัวได้
ซื้อตัวได้
ไปชั่วคราวไปสอนคอร์สเนาะแล้วกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปแล้วคงไม่ได้เพราะนี่ยังเยอะอยู่
อุ้ย
เออ อะไรแบบนี้อันนี้พูดให้มันตลกบอกว่ามันสีสันพี่น้องนะครับผม
เออ
บอกกับบอกกับบริหัว
อย่าซีเรียสชีวิตอย่าซีเรียสปะนั้น
เพียงสั่นเลยพี่น้อง เฮ้ย
เป็นยังไงบ่ครับ
บ่เมื่อยดอก
อย่ามาถามมาดู
เห็นพวกเธอบ่เมื่อยสักกันนี้แล้ว ปัญหาทำให้เราเติบโต
เห็นไหมล่ะ
อะไรอีกจนยังวะ
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ Not everything นี่อันพี่ยังก็เปิ้นไอดินเพิ่นก็ร้องให้ฟังอยู่นั่นดิ
เปิดไอริน กับฟังเพนแนนบ่ล่ะ
แม่น
ฟังเพลงเฮาน้ำจังหวัดจักเพลงนั่น
เพลงใหม่ล่าสุด โอเคเนาะกอบมาอยู่ขอบคุณเอฟ
ครับโอเค
ซี เก้าถึง เอฟ ซี สุดท้ายเอาไปเอาเอาลิโอมามาฝากเพลงในบัดนี้ เดี๋ยวกอบเพิ่นจะไปพักผ่อนแล้ว
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณเด้อครับที่
ไปนอนไห้ผู้เดียวแล้ว
ให้กำลังใจนะครับผมก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจก้องอยู่หน้าไลฟ์อยู่
อ่า
ด้านบ่แม่นหน้าไลฟ์ก็ดีนะครับผมก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับผมที่ยัง support ก้องตลอดนะครับผม
อืม
ถึงสิ บ่ว่าปั๊มๆเป๋อๆก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับผม
มึงอย่าปั๊มเปิดอะไรกูดูแลกูปวดหัวน้ำ
งานก็ยังเหมือนเดิมยังไปงานไปออกงานเหมือนเดิมไลฟ์กลุ่มปิดเหมือน
ครับผม
มอบมอบหมายอะไรให้เขาทำได้หมดนะ
เดิมทุก ทุกประการไม่ได้ไม่ได้อะไร
ใช่ มีอย่างเดียวที่มันทำไม่ได้ พูดภาษากลางแค่นั้นแหละต้องการทำได้หมด
บอกให้รู้เรื่องอ่ะบอกมาได้มือเนี่ยบอกรู้เรื่องสุดแล้วเนี่ย
ก็
เพราะว่าตั้งใจแห้ง
ก็นั่นล่ะครับ ขอบคุณคร
เอัอ
บ จั่งใดก็
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ด้อมกำลังใจครับผมก็คือ
อืม
ให้กำลังใจตั้งแต่ ปรึ๊ดขึ้นมา ตั้งแต่โพสต์ขึ้นมา ก็สู้สู้เด้อน้องก้องนั่นนู่นนี่ก็ให้กำลังใจตลอดนะครับ โฮ้ย
สวงแล้วสวงแล้ว
ลิ้นพันครับผม
ตอนนี้ส่วงหรือยัง
ขอบคุณคร
เอัอไป
บ
มาแล้วบอลิโอเฮา
คิวต่อไปริโอ
ลิโอกับไฮบอลูก